SketchUp vray ies Light ตั้งค่าแสงอย่างไรสร้างยังไงนะครับลาอันนี้คือไฟล์ที่ผมกำลัง render อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีโคมของไฟแล้วก็เหมือนเหมือนลักษณะเอฟเฟกของไฟดาวไลท์ที่ขึ้นอยู่ใน scene ที่เห็นอยู่นะครับ ies Light คือค่าของ shape ค่าของรูปร่างแสงไฟนะครับที่บริษัทขายไฟนะครับ ที่ชื่อว่า Ogo Design ได้คิดค้นขึ้นมาเป็นเจ้าแรก แล้วก็ได้แล้วก็แจกให้กับ Interior Designer หรือสถาปนิกเพื่อใช้นะครับ เดี๋ยวพอเพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์ตัวอย่างนี้ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ ies นี้ไปด้วยนะครับ ก็จะเอาไปทดลองใช้กันได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมได้ลองใส่ไฟล์ ies ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใส่เองโดยอัตโนมัตินะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆพอเริ่มต้นทำงานนะครับ ถ้ายังไม่อยากจะเสียเวลาในการตั้งค่า setting มากนะครับ ก็ให้โหลดค่า ies gen เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุด render test ก่อนนะครับ ทีนี้ก็เปิด render setup ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ตัว setting นะครับ แล้วกด open นะครับ แล้วก็โหลด ies gen ขึ้นมานะครับ จะได้ไม่ต้องพะวงกับค่า setting ที่อยู่ข้างในนะครับ ให้เวลาให้ให้สนใจกับการไปตั้งค่าแล้วตั้งค่าแสงไฟให้สวยตรงนี้นะครับ จะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะกด save ให้อีกทีนะครับ เวลาทำเองก็จะได้ save ได้นะครับ กด save นะครับ แล้วก็ผมจะ save ไว้ที่ ies gen นะครับ แล้วกด save นะครับ ค่าไฟล์ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าจะโหลด ถ้าติดตามกันมาในในกลุ่ม แล้วก็ดูติวเตอร์เรื่อง SketchUp vray มาสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่าวิธีการโหลดไฟล์เข้ามาใช้ยังไงนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน Light ies Lighting เป็นรูปแบบอื่นๆดูนะครับ แล้วควบคุมเปลี่ยนแสงและสีดูนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วจะสร้างใหม่ให้ดูนะครับ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ พอหลังจากที่เปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ลองกดค่า อ่า จริงๆแล้วเปิดมาแล้วก็กด render ได้เลยนะครับ เพราะไฟล์นี้ผมจะเซฟไว้ให้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนที่ทำงานไปเดี๋ยวผมจะ save as นะครับ เป็นชื่อ ies gen สอง นะครับสำหรับตัว test นะครับ อันนี้คือ gen หนึ่งก็คือตัวตั้งนะครับ แล้วก็ gen สองนะครับ ก็คือเอาไว้ test for test นะครับ โอเค ก็จะมีไฟล์ for test โผล่ขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราไปเช็คที่ตัว Lighting นะครับ ก็จะมี Light ies ที่ผมใส่ไว้นะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นเบอร์ สิบเก้า ไว้อยู่นะครับ ก็คือเจ้าสีดวงนี้ Copy มาแล้วมันค่าของเขานะครับ เป็นค่า instant กันคือปรับตัวใดก็จะตามกันทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ยผมกลับแค่ ies ตัวนี้ตัวเดียวก็จะเปลี่ยนค่าได้ทั้งหมดนะครับ เวลาเราจะใส่ผมจะเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ เราก็เรามาดูก่อนว่าเราอยากได้ shape แบบไหน อย่างเช่นผมอยากได้ shape เป็นเบอร์ เก้า คือขึ้น สอง ทางในขณะที่ที่ที่ใช้อยู่คือเบอร์ สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ies ตัวนี้ผมจะกดไปที่ ies Light File นะครับ เรากดที่ Light แล้วกด Open นะครับ และทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ เก้า อย่างที่แจ้งนะครับ โอเค ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ แล้วทีนี้ผมก็กด Render Interactive นะครับ เขาก็จะโหลดค่า vray ขึ้นมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าจะได้ไฟโคมสองข้างที่ขึ้นบนกับล่างตาม shape ตัวอย่างที่ใส่มาให้ดูตรงนี้นะครับ เบอร์ เก้า นะครับ มาดูการควบคุมกำลังของไฟกันนิดนึงนะครับ กำลังของไฟจะอยู่ที่ค่า intensity luminance ในบางครั้งถ้าเราใส่เข้าไปแล้วบางบางที่เนี่ยเขาไม่ได้เปิดนะครับ เขาไม่ได้เปิดตัวนี้แล้วก็เราก็ต้องมาควบคุมที่บาร์ตรงนี้เอาเองนะครับ เพื่อควบคุมกำลังไฟนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ตัวสีของไฟเนี่ยมันก็จะเร่ง มีการไล่ค่าสีจากสีที่เราเลือกในช่อง Color นะครับ ถ้าเรากดที่ช่อง Color แล้วเปรียบปรับสีให้ออกแดงนิดนึงนะครับ <coughs> ขออภัยครับ แล้วเราก็สามารถเร่งสีได้ที่บาร์ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการไล่ค่าสีนะครับ ที่อ่อนไปเข้ม เข้มไปอ่อนแล้วก็อ่อนนะครับ แต่กำลังไฟจะไปได้ไม่ไม่มากแล้วนะครับ ก็สุดได้แค่แถบสีตรงช่วงของเลนของสีตรงนี้นะครับ ถ้าไปเปลี่ยนสีใหม่เป็นอมเหลืองๆครีมครีมหน่อยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเร่งค่าสีไม่ได้มากแล้ว แต่ในในอีกกรณีหนึ่งนะครับ เรามาเปลี่ยนเป็นค่า luminance นะครับ luminance ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เราสามารถมาเพิ่มกำลังไฟเข้าไปในนี้ได้ จากค่าสีเดิมแล้วก็สว่างขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะปรับสีให้ใกล้กับความเป็นจริงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็ให้อมขาวๆครีมครีมแล้วก็ไม่ไม่เหลืองมากนักนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ สีครีมครีม แล้วก็เร่งกำลังเร่งกำลังเราก็เร่งไปได้สุดเลยผมจะลองเร่งให้เป็นตัวเลขมากๆเลยครับ เช่น สองหมื่น นะครับ ก็กำลังก็จะเร่งได้มากขึ้น ก็จะสว่างมากขึ้น แต่ว่าเป็นการไล่สีจากสีครีมแล้วก็สว่างขึ้นนะครับ เราทีนี้เราก็มาดึงบาร์ตรงนี้ได้ หรือลดบาร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยน type กันดูดูอีกสักทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสร้างเองดูนะครับ อ่าจะลอง type เบอร์ สิบสี่ ies เบอร์ สิบสี่ นะครับ เบอร์ สิบห้าเนี่ย เบอร์ สิบห้า ก็ได้ครับ ทรงสวยดีนะครับ กดไปที่ข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่เบอร์ สิบห้า ถ้า vray ไม่อัปเดตในลักษณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดหยุดก่อนนะครับ แล้วก็ให้เริ่ม generate ใหม่นะครับ ให้อ่า interactive ใหม่นะครับ เพราะบางครั้ง vray อัปเดตตัวเองไม่ทันครับ อันนี้ก็จะเป็น shape ที่เปลี่ยนไปในลักษณะนี้นะครับ เราเราเปลี่ยนตำแหน่งของไฟได้นะครับ แล้วก็เราควบคุมให้เขามีเงา หรือว่าให้เขา effect diffuse specular คือค่าไฮไลท์นะครับ ที่มีเกิดไฮไลท์ขึ้นให้ไฟตัวนี้โดนไหมนะครับทีนี้ยกตัวอย่างเช่นผมจะไปเคลื่อนที่ไฟดวงมาสักดวงนะครับ ให้มาโดนมาตกเงากับลูกสนุกนะครับนะครับ ก็จะเห็นว่าไฟดวงนี้ก็จะยิงมาแล้วตกแสงตกเงากับลูกสนุกของเรานะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองมาสร้างเองดูนะครับในในในเวลานี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลบไฟล์ทิ้งออกไปสักสองดวงนะครับ แล้วก็เวลาเราจะสร้างนะครับ ก็จะมีแถบ vray Light Bar ตรงนี้นะครับ ตัว ies จะเป็นรูปนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเขาจะถามหา ies Light ที่เราจะใส่เลยนะครับ ก็ผมจะลองเลือกเบอร์ เราเราจะลองเลือกเบอร์เบอร์ห้าดูก็แล้วกันนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่เบอร์ห้านะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งวางนะครับ ทีนี้ก็จะมีไฟเข้ามานะครับ ก็ใช้คำสั่ง move ผมจะ move ขึ้นไปทางแกน Z นะครับ เวลาบาร์ไม่เปลี่ยนเรากดเรากดซ้ายขวาได้นะครับ หรือว่าบนนะครับ ที่ปุ่มบวกบนลูกลูกศรบนคีย์บอร์ดเพื่อกำหนดตำแหน่งให้กับคำสั่ง move เคลื่อนที่ได้นะครับ ก็เคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ก็จะได้ไฟเข้ามา ies เข้ามา จะสังเกตว่าไฟ ies เนี่ยมีสิ่งที่เราต้องสนใจอยู่อย่างหนึ่งนอกจากเรื่องกำลังของไฟนะครับ สีของไฟและก็ shape ของไฟซึ่งได้มาอยู่แล้ว หรือว่าก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเราใช้สีนะครับค่อยๆอ่อนจะเข้มตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใช้แบบ intensity แบบ luminance ก็สามารถเร่งกำลังสีได้เหมือนกัน เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังที่ยังเห็นก็คือ เวลาเราต้องการเอฟเฟกที่เกิดเป็น shape ของไฟจริง ๆ แล้วไฟ ies เนี่ยเราสามารถเอามาใช้มาให้กำลังแสงกับ space ได้ คือให้กำลังแสงกับพื้นที่เอามาตกแต่งภายในให้แสงกับงาน interior ได้ แต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าตำแหน่งของไฟไม่ได้ใกล้กับตัวกำแพงนะครับ shape จะไม่เกิดนะครับ shape จะไม่เกิด เพราะนั้นเวลาใช้ไฟ ies ถ้าวางไกลกำแพงมากในลักษณะนี้ก็ shape จะไม่เกิดเหมือน สอง ตัวที่เห็นในตัวอย่างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยว่าความต้องการของเราเวลาจะใช้ไฟ ies เนี่ยเอามาเอามาใช้กับส่องสร้างกำลังแสงให้กับ space กับพื้นที่หรือต้องการให้เห็นบนกำแพง อันนี้เขาเรียกว่า wall washer นะครับ ก็คือแสงไฟที่ส่องแล้วเกิดกำแพง เออเกิดเกิด shape ของตัวไฟที่กำแพงนะครับ ใกล้มาก shape ก็ถ้าเกิดหลุดเข้าไปในกำแพงก็ shape ก็ไม่เกิดนะครับ แล้วก็ ในบางครั้งถ้าเราใช้เราอาจจะ Copy ออกมานะครับ นอกจากใช้เป็น wall wash แล้วก็ใช้มาเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น environment light ในแบบในแบบงาน interior นะครับ ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้กันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชิฟูนะครับถ้าผมชื่อในไลน์ที่คุยกันเป็นสมาชิกที่ติดตามผม แล้วก็สอบถามกันมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับน้องชิฟูที่ถามเรื่องนี้เข้ามา แล้วเราจะไล่ไล่ใส่ไฟประเภทอื่นกันต่อไปนะครับ วันนี้นิดนึงนะครับก่อนที่จะจบนะครับ มาดูกันมาจำแนกกันก่อนค่า setting ที่อยู่ในนี้ใช้อะไรไปบ้างนะครับ แต่ยังไงเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดกันไปไฟล์ตัวนี้ไปไฟล์ SketchUp ตัวนี้ไปได้แล้วก็พร้อมค่า setting อยู่แล้วครับ ในตัวโหลดตัวนี้ผมใช้ background environment นะครับด้วยนะครับ แล้วก็มีการใช้ไฟล์ entrance hall จุด เอช ดี อาร์ ซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์ ถ้าหาไม่เจอก็ให้ browse อันนี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยุดจริงๆแล้วไฟล์ตัวนี้หลุด ถ้าไฟล์ตัวนี้หลุดไปเนี่ย environment ที่ใส่เนี่ย ก็จะเป็นสภาพแสงคนละแบบกันกับที่ตั้งไว้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะ search ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลอง อ่าเอาให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเกิดว่าใส่เจ้า เอช ดี อาร์ ไอ เข้าไปเป็นเป็น environment texture แล้วจะเกิดอะไรขึ้นด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็เอาไฟล์จะกำลังจะเอาไฟล์ environment เอช ดี อาร์ ไอ มาใส่ให้นะครับ ว่าจะได้รู้ว่าเจ้าตัว เอช ดี อาร์ ไอ ที่เป็น environment ที่อยู่ใน background ตัวนี้เป็นอะไรบ้างนะครับ ทีนี้จะกดจุดกดตัว test ไว้อยู่นะครับ ตอนนี้กดตัว test ไว้อยู่นะครับ ก็กดเข้าไปตัวนี้มันหลุดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมใส่ให้ไปใหม่แล้วก็ไม่หลุดแล้วนะครับ กดที่ปุ่มข้างหลังนะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ entrance hall จุด เอช ดี อาร์ ไอ นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการใช้สภาพแวดล้อม ก็จะมี reflection ที่ไปกดเป็นที่ไปปรากฏบนลูกอ่าลูกสนุกนะครับ ลูกพูลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นตัว เอช ดี อาร์ ไอ ที่เราใส่ไปใน environment นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็คือคือเราใช้เป็น จี ไอ ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นใช้เป็น reflection ด้วยนะครับ ถ้าเราติ๊กถูกตรงนี้ก็จะแล้วก็ copy ไฟล์เดียวกันนะครับเอาไว้ตรงนี้ในแบบ instant นะครับ ก็จะได้ค่าของตัว reflection ที่ไปปรากฏอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือ จี ไอ นะครับ ถ้ามีการ error ของ vray ก็ละอาจจะต้องหยุดก่อนนะครับ เพราะว่า vray ก็อาจจะมีค่า error เพราะกินแรมได้แล้วเราค่อยกด preview เข้ามาใหม่นะครับอันนี้ก็คือเห็นขาวๆนี่คือกล้องนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่กล้องนะครับ ครับ มีการใช้ จี ไอ ใช้ reflect ใช้ จี ไอ ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ จี ไอ เลยนะครับ ไม่ใช้ จี ไอ เลย แล้วใช้เฉพาะ background จริงๆแล้วเนี่ยตัวของ เอช ดี อาร์ ไอ ที่ใส่เข้าไปในนี้นะครับ ก็เขาสามารถเร่งกำลังของเขาได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือสมมติว่าเราลองไปดูที่ค่าตรงนี้ดูนะครับ เราสามารถเร่งค่าแกมมาได้นะครับ เพื่อให้กำลังสีเขาก็จะขาวขึ้นในสภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้คือเราปรับกับตัว เอช ดี อาร์ ไอ texture เองนะครับ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ไปเลือกเล่นได้ เช่นผมจะกดให้แกมมาเหลือจุดหนึ่งนะครับ ก็สภาพแสงก็จะ drop ลงนะครับ background ก็จะ drop ลง อันนี้ก็คือคล้ายๆว่าเราไปเล่นกำลังไฟได้อะไรได้นะครับ สังเกตว่าจะมีการสะท้อนที่ผิดค่าไปเพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะปรับตัวลงไป อีกตัวหนึ่งที่มันเปิดใช้อยู่คือ environment sky นะครับ ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลงตัวนี้ไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องเป็นต้องใช้ sky แล้วก็ปิด จะเห็นว่าผม turn off ไว้อยู่นะครับ ส่วน texture เบอร์สองอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้เพราะยังไงซะก็ไม่เจออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเราลบทิ้งไปนะครับ ก็ไม่มีผล เพราะไม่ได้ใช้นะครับ และตัวที่ใช้งานจริงๆ ตัว sky เนี่ยถึงมีอยู่เราก็ปิดไว้นะครับ เราก็ปิดไว้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะมีตัวให้สภาพแสงตัวเดียวคือ environment texture นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับเอ่อแล้วก็เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ให้ติดตามนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำหัวข้อไว้อย่างละเอียดแล้วครับที่หน้าเว็บนะครับ ที่หน้าเว็บเป็นเว็บสารบัญนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องชีฟูก่อนนะครับ ที่สอบถามเรื่อง ies เข้ามาเลยทำคลิปนี้ออกมา แล้วก็ขอบคุณพี่ เอส ที Design นะครับ ที่แนะนำให้ทำเว็บไซต์ไว้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ตั้งค่าแสงอย่างไรเนี่ย ให้เข้าไปที่หน้าสารบัญกลุ่มนะครับ มันจะมีหน้าสารบัญกลุ่มที่ผมทำไว้อยู่ แล้วก็เพื่อนๆที่เริ่มต้นจริงๆนะครับ แล้วก็เข้ามาในกลุ่มใหม่ๆ จริงยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ให้ไปที่หน้าสารบัญกลุ่มนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เคยเข้าเรียนก็ก็เข้าไปดูที่สารบัญกลุ่มได้จะมีหน้ากลุ่มตัวอย่างอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปเรียนรู้กับตัวอย่างได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัดสินใจเข้าเรียนแล้วก็ค่อยเข้าเรียนกันก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ